ตรวจร่างกายตรวจอะไรบ้าง เวลาตรวจร่างกายนะคะ มันจะมี2อย่าง เฉพาะร่างกายนะ เวลาตรวจร่างกายอย่างที่1 มันจะเป็นตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือตรวจแลบ การตรวจแลบจะมี1 ตรวจ ความดันนะ แล้วก็ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจอุจจาระ มีการเอ็กซเรย์ปอด อันนี้คือการตรวจแลบ อย่างที่2ก็คือเป็นการตรวจทางกายภาพ การตรวจทางกายภาพนะคะ ก็คือตรวจตาอย่างเงี้ย แต่เวลาใครสายตาสั้นหรือไม่สั้นน่ะ เขาไม่ได้แบบมีเครื่องมาวัดนะ ว่าวัดสายตาน้องสั้น 50 นะไม่ผ่าน ไม่มีแบบนั้น แต่เวลาตรวจสายตาของตำรวจนะคะ เขาก็จะมีแผ่นทดสอบนะคะ จากโรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันทุกคน ให้เรายืนห่างอยู่ประมาณ 6 เมตรนะ แล้วก็ให้เราดูแถว 6/6 ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปดูในคลิปได้ ดูแถวสุดท้ายอ่ะ เขาจะมีขีดมาร์กไว้ว่าแถวนั้นอ่ะเราเห็นหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันก็ตัวเล็กมากนะ แต่ถ้าเป็นสายอำนวยการและสนับสนุน หรือเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย เราสวมแว่นได้ เวลาดูแบบสายตา แต่ถ้าเป็นปราบปรามไม่ว่าชายหรือหญิง หรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวน ใส่แว่นไม่ได้ ต้องใช้ตาเปล่าดูอย่างเดียว แล้วก็ถ้าดูเห็นตอบได้หมดผ่าน ดูไม่เห็นตอบผิด เขาก็จะให้แก้ตัวตรงนั้นนะ ถ้าไม่ผ่านอีกก็คือมันไม่ผ่านนะคะ สายตาก็จะมีเรื่องตาบอดสีด้วย อันนี้เป็นสิ่งต้องห้าม ที่สุดเลย เรื่องตาบอดสีนี้ไม่ได้เลยนะ แล้วมีหลายๆคนชอบมาถามว่า พี่ปูครับ ใส่คอนแทคเลนส์ได้ไหม ไม่ได้เลยนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้สำหรับใครตาบอดสี เพราะว่ามันเป็นข้อห้าม เดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาเนาะ คอนแทคเลนส์อ่ะสามารถที่จะตรวจแบบ ทำให้คนที่ตาบอดสีอ่ะมองเห็นเป็นค่าปกติได้ เขาจะไม่ให้ใส่นะคะ ก็อย่าลักลอบใส่ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องรอยสัก ถามมาเยอะและบ่อยมากๆ รอยสักสำหรับการสอบตำรวจทุกชนิดเลย ตำรวจปราบปราม อำนวยการ หรือ พยาบาลตำรวจ ผู้ช่วยของพยาบาลตำรวจ ตรวจร่างกายเหมือนกันหมด พี่ปูถามมาหมดแล้ว ก็คือ รอยสักมีได้ไหม มีได้ แต่ไม่เกิน 16 ตารางเซนติเมตร ซึ่งมันจะเล็กมากๆ นี่มีไม้บรรทัดอยู่พอดีเลย ไม่เกิน 16 ตารางเซน มันอยู่ที่ว่ารูปเป็นแบบไหนเนาะ แนวตั้ง แนวนอน อะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นรูปกลมเนาะ แต่เดี๋ยวพี่จะตีให้ว่าแบบ 4 4 16 แล้วกัน คิดว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ เนี่ย จากนี้ถึงนี้ มันก็เล็กนะเทียบกับหน้า เทียบกับไมค์ เล็กนะคะ 4x4 หรือ 2 8 16 บางคนบอกหนูแถวยาว หรือมีอีกบางคนบอกว่าหนูเป็นมินิมอล เอา 16 คูณกับ 1 เลยได้ไหม มัน 1 จริงไหม น้องลองไปวัดดูแล้วยังว่าของน้อง 1 จริงไหม ถ้าเราอยากจะสู้ด้วยขนาดจริงๆเนาะ เราต้องเป๊ะจริงๆนะว่าของเราไม่ถึง มันต้องมินิมอลแบบมากๆเลย และส่วนสำคัญเรื่องรอยสักอีกอย่างก็คือ บริเวณตรงไหนด้วย อยู่หน้า อันนี้เล็กก็ไม่ได้เนาะ แต่ สักคิ้วไม่เป็นไร สักปากไม่เป็นไรนะคะ มีถามเรื่อง คลอด ผู้หญิงเนาะ น้องบอกว่าคลอดลูก เป็นแผลผ่าตัดได้ไหม ได้นะ เพราะว่าพี่ปูก็คลอดน้องมาแล้วก็ผ่าด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ หมอไม่ได้ว่าอะไร ภายนอกมีอะไรอีกก็เรื่องมือ การยืน กระดูกสันหลัง เวลาก้มเวลาเงย แล้วก็น้องผู้ชายนะคะ ก็จะมีเรื่องอวัยวะด้วยนะ อวัยวะของน้องนะ ก็คือนั่นแหละของผู้ชายก็จะมีการตรวจภายในไปดูได้ คลิปพี่เคยทำไว้แล้วนะ สำหรับน้องผู้หญิง อาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าก็ใส่เสื้อยกทรงอยู่ดีนะคะ แล้วก็หมอก็ตรวจปกติเลย ก็ประมาณนี้ แต่ใครที่เป็นโรคแบบแปลกๆกันนะ พี่ปูก็จะตอบให้ไม่ได้นะ โรคเลือดก็ไม่ได้นะคะ เหมือนใครที่บริจาคเลือดไม่ได้อะ เหมือนมีเชื้อ ไวรัสต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเขาตรวจเลือดนะ นอกจากร่างกายแล้วมันยังมีตรวจสุขภาพจิตด้วยนะคะ อย่าลืม สำหรับใครที่บอกว่า หนูเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ย พี่อะตอบแทนไม่ได้หรอก เพราะจริงๆอะเวลาสอบอะเราต้องทดสอบ แล้วพี่ไม่รู้ว่าแผ่นทดสอบของน้องอะมันออกมาเป็นจริงไหม แต่ถ้าถามพี่ปูมันก็ควรจะตอบให้มัน ถูกอะ ถ้าน้องตอบผ่านก็ผ่านได้ค่ะ เขาไม่ได้อะไร แต่ถ้าแบบเราตอบตามความเป็นจริงเลยอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะโดนเรียกมาคุย ดังนั้นก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า อาการหนักหรือเปล่า เพราะเขาก็กลัวนะ ตำรวจจะมีแบบ การ ฆ่าตัวตายอ่ะ เยอะ เขาก็เลยต้องมีตรวจเรื่องนี้ด้วยนะคะ ตรวจร่างกายตรวจฟันไหมตรวจค่ะ ตรวจ ก็ฟันไม่ผุ ฟันไม่แหว่งอะไรอย่างเงี้ย เกิน5ซี่ ต้องอะไรนะ ไม่มีหายไปเกิน5ซี่แต่คงไม่มีใครเกินอย่างนั้นหรอกแต่ถ้านับแบบจัดฟันแบบนู้นไม่เกี่ยวนะที่ว่าโดนถอนไปอ่ะ ใครจัดฟันอยู่ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร แต่ถ้าใครแบบไม่ได้จัดฟันเลยแล้วฟันผุจนเห็นได้ชัด หรือ คางยื่นแบบจนมีผลต่อการบดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ พิจารณาไปได้นะแต่พี่ยังไม่เคยเห็นใครตกเรื่องฟันเลยนะน้องไปหาหมอฟันเอานะ จริงๆ